ในช่วงเวลาเกือบ เก้าพัน ปีที่ผ่านมา ทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีสภาพอากาศคงที่ และเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยมากที่สุดในโลก ภาพแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเมื่อพูดถึงซาฮารา คือผืนทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล สภาพอากาศที่ร้อนระอุ และความแห้งแล้งที่ดูเหมือนจะไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เลยสักนิด แต่ภาพนั้นอาจหลอกลวงสายตาของคุณ เพราะใต้ผืนทรายที่ร้อนระยิบระยับนั้น อาจซ่อนเรื่องราวของอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ ซึ่งรอคอยการถูกค้นพบ การค้นพบล่าสุดจากงานวิจัยด้านโบราณคดีและธรณีวิทยากำลังพลิกโฉมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับซาฮารา หลักฐานใหม่บ่งชี้ว่าทะเลทรายแห่งนี้ อาจเคยเป็นที่ตั้งของสังคมที่มีความก้าวหน้าทางวัฒนธรรม และอาจเป็นอารยธรรมเดี่ยวที่รุ่งเรืองก่อน หรือควบคู่ไปกับอียิปต์โบราณ อียิปต์ที่เรารู้จักอาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของอารยธรรมในแถบนี้ แต่เป็นเพียงส่วนสุดท้ายของปริศนาอันยิ่งใหญ่ที่ทอดยาวย้อนกลับไปในอดีตกว่าหมื่นปี ย้อนกลับไปเมื่อราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อน ซาฮาราไม่ได้เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งอย่างที่เราเห็นในวันนี้ ในช่วงที่เรียกว่ายุคสมัยแห่งความชุ่มชื้นของแอฟริกา หรือ African Humid Period ดินแดนแห่งนี้เคยเขียวขจี เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี แม่น้ำที่ไหลคดเคี้ยว และทะเลสาบขนาดใหญ่ที่กระจายตัวอยู่ทั่วไป ผืนดินที่วันนี้ถูกปกคลุมด้วยทราย เคยเป็นที่ราบน้ำท่วมถึงอันอุดมสมบูรณ์ มีทะเลสาบที่ทอแสงระยิบระยับ แม้ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด และทุ่งหญ้าสีเขียวที่ทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ความหลากหลายทางนิเวศวิทยาในยุคนั้นทำให้ซาฮาราเป็นบ้านของสัตว์ป่านานาชนิด ตั้งแต่ช้างที่เดินเตร่ไปตามที่ราบ คอยาวที่ยืดคอสูงเด่น แอนติโลปที่วิ่งตัดผ่านทุ่งหญ้า ไปจนถึงกลุ่มมนุษย์ยุคแรกที่เริ่มตั้งรกราก สภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์นี้เอื้อให้เกิดการพัฒนาสังคมที่มีความซับซ้อน ชุมชนที่มีระเบียบเริ่มก่อตัวขึ้น ผู้คนสร้างที่อยู่อาศัย และศูนย์กลางพิธีกรรมที่อาจเป็นรากฐานของวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา ในช่วงเกือบ เก้าพัน ปีนั้น สภาพอากาศของซาฮาราคงที่อย่างน่าทึ่ง มันเป็นดินแดนที่มอบโอกาสให้มนุษย์พัฒนาการใช้ชีวิตที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อราว ห้าพัน ปีก่อน การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในมุมเอียงของแกนโลกทำให้ความเข้มข้นของมรสุมลดลงอย่างรวดเร็ว ฝนที่เคยชโลมผืนดินเริ่มเหือดแห้ง พืชพันธุ์ค่อยๆตายจาก พื้นดินเริ่มสะท้อนแสงแดดมากขึ้น สร้างวงจรป้อนกลับที่เร่งให้เกิดการกลายเป็นทะเลทราย ภายในเวลาเพียงไม่กี่ศตวรรษ ช่วงเวลาที่สั้นอย่างน่าทึ่งในแง่ธรณีวิทยา ซาฮารา กลายเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนไม่ต้อนรับสิ่งมีชีวิตใดๆ การล่มสลายของซาฮาราเขียวขจีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเกิดขึ้นพร้อมกับการกำเนิดของอียิปต์โบราณ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมครั้งใหญ่นี้ กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ ผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ใจกลางซาฮาราต้องละทิ้งบ้านของพวกเขา และเคลื่อนย้ายไปทางตะวันออก สู่พื้นที่ใกล้แม่น้ำไนล์ ซึ่งกลายเป็นเส้นทางหลักสำหรับการเกษตรและการตั้งถิ่นฐาน การอพยพครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการย้ายถิ่นฐานของผู้คนเท่านั้น แต่ยังนำพาความรู้ด้านวัฒนธรรม เทคนิคการเกษตร และพิธีกรรมทางศาสนาไปด้วย นักวิจัยสมัยใหม่เริ่มให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า อียิปต์โบราณ อาจไม่ใช่จุดกำเนิดของอารยธรรมเพียงแห่งเดียว แต่เป็นผลพวงสุดท้ายของสายธารวัฒนธรรมที่ยาวนานกว่าที่เราเคยเข้าใจ ราวกับว่าอียิปต์เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำ ส่วนรากฐานที่ซ่อนอยู่นั้น อาจย้อนกลับไปในซาฮาราเมื่อครั้งยังเขียวขจี ชาวอียิปต์โบราณเองก็ไม่เคยอ้างว่าพวกเขาคือผู้สร้างอารยธรรมของตัวเอง ในบันทึกของพวกเขา พวกเขามองตัวเองเป็นผู้สืบทอดมรดกที่ยาวนาน เอกสารโบราณอย่างรายชื่อกษัตริย์แห่งอบิดอส รายชื่อกษัตริย์แห่งตูริน หรือหินปาเลโม บันทึกประวัติของกษัตริย์ที่ย้อนกลับไปนับหมื่นปี ซึ่งเกินกว่ากรอบเวลาที่นักอียิปต์วิทยาสมัยใหม่ยอมรับ นักวิชาการในปัจจุบันมักมองว่ากษัตริย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้เป็นเพียงตำนานหรือเรื่องเล่าสัญลักษณ์ แต่สำหรับชาวอียิปต์โบราณ ความแตกต่างระหว่างประวัติศาสตร์และตำนานนั้นไม่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ในปาปิรัสแห่งตูรินมีการแบ่งแยกระหว่างกษัตริย์ที่เกิดจากเทพเจ้าและกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ แต่ไม่ได้ระบุว่าฝ่ายใดมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า บันทึกเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่า หรือเป็นร่องรอยของประชากรโบราณที่ถูกลืมไปแล้ว ความทรงจำเหล่านี้อาจเป็นเงื่อนงำที่ชี้ไปยังอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองในซาฮารา ก่อนที่มันจะกลายเป็นทะเลทราย แหล่งข้อมูลโบราณ เช่นตารางของปโตเลมี นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ได้บันทึกถึงการมีอยู่ของชุมชน แม่น้ำและทะเลสาบในพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นทะเลทรายร้าง การค้นพบล่าสุดด้วยภาพถ่ายดาวเทียมและการสำรวจระยะไกลนั้น ได้ยืนยันว่า ร่องรอยของร่องน้ำโบราณและทะเลสาบเหล่านี้ยังคงมีอยู่จริง ราวกับว่าความทรงจำของอดีตถูกฝังอยู่ในผืนทราย รอให้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาเปิดเผย ภาพถ่ายจากดาวเทียม เผยให้เห็นร่องรอยของแม่น้ำที่เคยไหลผ่าน และทะเลสาบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับชุมชนโบราณ สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับบันทึกโบราณอย่างน่าทึ่งทำให้เราเริ่มสงสัยว่าซาฮาราอาจเคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ หลักฐานเชิงประจักษ์จากงานวิจัยสมัยใหม่ยิ่งตอกย้ำสมมติฐานนี้ซากมนุษย์ที่พบในถ้ำตาโฟรอในโมร็อกโก ซึ่งมีอายุราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานของพันธุกรรมจากแอฟริกาใต้ซาฮาราและตะวันออกไกล สิ่งนี้บ่งชี้ว่าการติดต่อและการเคลื่อนย้ายระยะไกล เกิดขึ้นในซาฮาราเมื่อครั้งที่มันยังเขียวขจี ผู้คนในยุคนั้นไม่ได้แยกจากกัน แต่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ข้ามภูมิภาค การศึกษาจีโนมิกยังเผยให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางพันธุกรรม ระหว่างชาวซาฮารายุคก่อนประวัติศาสตร์ กับสังคมยุคแรกในหุบเขาไนล์ซึ่งสนับสนุนแนวคิดที่ว่าการอพยพจากซาฮาราสู่ไนล์เป็นส่วนสำคัญในการก่อกำเนิดอารยธรรมอียิปต์ นอกจากนี้การขุดค้นที่นาบตาพลายาในอียิปต์ตอนใต้ ซึ่งมีอายุย้อนไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชเผยให้เห็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่จัดวางตามแนวสุริยคติในช่วงฤดูร้อน โครงสร้างเหล่านี้แสดงถึงความรู้ด้านดาราศาสตร์ และความสามารถทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง ซึ่งเก่าแก่กว่าพีระมิดหลายพันปี มันเป็นหลักฐานว่าสังคมในซาฮารามีความซับซ้อนมาก่อนที่อียิปต์จะรุ่งเรือง ปริศนาอีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มความน่าสนใจให้กับเรื่องราวนี้คือ มหาสฟิงซ์แห่งกีซาซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับฟาโรห์คาเฟร และกำหนดอายุไว้ที่ราว สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่สิ่งที่ทำให้สฟิงซ์เป็นปริศนาคือ การไม่มีจารึกใด ๆ ที่ระบุชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้าง ดรโรเบิร์ตโชก นักธรณีวิทยา ได้เสนอทฤษฎีที่ท้าทายความเชื่อเดิม เขาชี้ว่ารูปแบบการสึกกร่อนของสฟิงซ์ไม่ได้เกิดจากลมในทะเลทราย แต่เกิดจากน้ำฝน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น สฟิงซ์อาจมีอายุเก่าแก่กว่ายุคสมัยแห่งความชุ่มชื้นของแอฟริกา นั่นหมายความว่ามันอาจถูกสร้างโดยอารยธรรมที่มีความสามารถทางสถาปัตยกรรมสูงกว่าที่เราคาดไว้ในยุคของอียิปต์ราชวงศ์ การค้นพบนี้จุดประกายคำถามว่าสฟิงซ์อาจเป็นร่องรอยของอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าที่เราเคยรู้หรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้น มันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสามารถของมนุษย์ในยุคโบราณ ซาฮาราครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้า ล้านตารางกิโลเมตร แต่การสำรวจทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบนั้น ครอบคลุมเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้น สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและความไม่แน่นอนทางการเมืองในภูมิภาคทำให้การสำรวจเป็นไปอย่างยากลำบาก ชุมชนโบราณที่อาจเคยรุ่งเรืองยังคงถูกฝังอยู่ใต้ผืนทราย อาจจะยังรอให้เราไปค้นพบพวกเขา หลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นบันทึกทางพันธุกรรม ศิลปะบนหินที่พรรณนาถึงชีวิตในอดีต วงหินโบราณที่บ่งบอกถึงความรู้ด้านดาราศาสตร์ หรือชุมชนร้างที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วซาฮารา ดูเหมือนจะเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง ทฤษฎีที่เป็นไปได้ชี้ว่าครั้งหนึ่งซาฮาราอาจเป็นที่ตั้งของสังคมที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งถูกทำลายโดยการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และการกลายเป็นทะเลทราย อียิปต์โบราณอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่ามาก ซึ่งยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดของผืนทราย การศึกษาและการค้นพบนี้มันได้เปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับซาฮาราไปเลย และยังท้าทายทฤษฎีเก่าๆ เกี่ยวกับจุดกำเนิดของอารยธรรมอียิปต์อีกด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่น การสแกนด้วยดาวเทียมที่เผยให้เห็นร่องรอยของแม่น้ำโบราณ การวิเคราะห์พันธุกรรมที่เชื่อมโยงผู้คนในอดีต หรือการศึกษาโครงสร้างหินที่บ่งบอกถึงความรู้ขั้นสูงกำลังเปิดหน้าต่างสู่โลกโบราณที่ถูกลืม ราวกับว่าเรากำลังย้อนเวลาไปเห็นภาพของผู้คนที่เคยใช้ชีวิตท่ามกลางทุ่งหญ้าและแม่น้ำที่ปัจจุบันกลายเป็นทะเลทราย ภาพของมนุษย์ยุคโบราณที่ยืนอยู่ริมทะเลสาบ มองดูฝูงสัตว์ที่เดินผ่าน หรือจัดวางหินเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ เริ่มชัดเจนขึ้นในจินตนาการของเรา แต่คำถามที่ยังคงค้างคาใจของเราอยู่ นั่นก็คือ อารยธรรมที่อาจเคยรุ่งเรืองในซาฮาราคืออะไรกันแน่ มันเป็นรากฐานของอียิปต์หรือเป็นอารยธรรมที่แยกจากกันโดยสิ้นเชิง หากสฟิงซ์มีอายุเก่าแก่กว่าที่เราเชื่อ มันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสามารถของมนุษย์ยุคโบราณ และหากโครงสร้างหินที่นับตาพลายาเป็นหลักฐานของความรู้ด้านดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้า มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างไร คำตอบอาจยังคงฝังอยู่ในทราย รอวันที่เทคโนโลยีและความเพียรของมนุษย์จะค่อยๆ เปิดเผยความจริง เช่นเดียวกับที่แม่น้ำไนล์เคยพัดพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผืนดินเมื่อพันปีก่อน การค้นพบใหม่ๆในซาฮารากำลังพัดพาความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับอดีตมาสู่เรา ทุกหลักฐานที่ถูกขุดพบ ไม่ว่าจะเป็นซากมนุษย์ ศิลปะบนผนังถ้ำหรือร่องรอยของแม่น้ำโบราณ ล้วนเป็นเหมือนชิ้นส่วนปริศนาที่รอการประกอบเข้าด้วยกัน และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เพื่อไขปริศนาอารยธรรมที่หายไปใต้ผืนทรายอันกว้างใหญ่ของซาฮารา เรื่องราวของอดีตยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดของทะเลทราย รอคอยนักสำรวจรุ่นใหม่ที่จะมาส่องแสงแห่งความรู้ลงไป และเผยให้เห็นความลับที่ถูกฝังไว้มานานนับพันปี